เราเหนื่อยไหมกับการที่จะต้องคิดเองอยู่ตลอดเวลา เราลำบากไหมกับการที่จะต้องใช้เงินตราในการทำบุญ แล้วเราเหนื่อยไหมในการที่จะต้องถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราทำแล้วเราได้บุญจริงๆหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้ว บุญคือผลของการทำความดี อยู่เพียงสิบวิธีการ ในการใช้ชีวิตอย่างง่ายๆทำได้ตลอดทั้งวัน และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย ทำเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้รู้ได้ด้วยตัวเราเองไม่ต้องไปถามใครทั้งสิ้นนะครับ เช่นการให้ทานโดยการให้อภัยซึ่งกันและกันในสังคมอันนี้ก็ได้บุญ ทำให้ใจเราเบาขึ้นสว่างขึ้น นุ่มนวลขึ้นเห็นผลกับตัวเองไม่ต้องไปถามใคร เรื่องของการมีศีลคือไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน และไม่ไป อิจฉาริษยาใคร พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่อันนี้ก็ทำให้เราได้บุญเช่นเดียวกัน การยกมือไหว้ผู้อื่นอย่างนอบน้อมหรือการรับไหว้ผู้อื่นอย่างนอบน้อมก็ได้บุญเช่นเดียวกัน เห็นผู้อื่นทำความดีเราก็ส่งเสริมการทำความดีของเขาเราก็ได้บุญเช่นเดียวกัน การชักชวนผู้อื่นทำความดีหรือ การเล่าความดีให้คนอื่นฟัง เราก็จะได้บุญจากพฤติกรรมนี้ทางกายวาจาใจของเรา ในเรื่องของการภาวนาที่เราคิดว่าเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนผมได้ไปถามครูบาอาจารย์หรือฟังจากเทศของพระสงฆ์ ท่านได้แนะนำว่าให้ดูลมหายใจดูเป็นคู่ก็ได้ นับเข้าหนึ่งนับออกหนึ่ง นับเข้าหนึ่งนับออกสอง นับเข้าหนึ่งนับออกสาม ทำอย่างนี้ต่อไป เบื้องต้นเราทำแค่ยี่สิบครั้งก่อนถ้าเรายังไม่ชำนาญ จะทำที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้และก็ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้เรารู้อยู่ที่ตัวเราเองคนเดียว สิ่งสุดท้ายก็คือการทำความเห็นให้ตรง อันนี้ต้องสังเกตอารมณ์ของตัวเอง ถ้าโกรธอยู่ก็ให้รู้ว่าเรากำลังโกรธอาจจะย้ำกับตัวเองสัก สามถึงห้า ครั้ง ว่ากำลังโกรธอยู่โกรธอยู่โกรธอยู่ แบบนี้ก็ได้ หรือมีความอยากได้อะไรที่เป็นไม่ใช่ของเราก็ให้รู้ว่าเรากำลังโลภอยู่โลภอยู่โลภอยู่ อย่างที่สามก็คือถ้าเราหลงอยู่ก็ให้เรารู้ว่าเราหลงอยู่หรือเรากำหนดว่าเราไม่รู้ไม่รู้ก็ต้องยอมรับตัวเองนะครับ ที่พูดไปทั้งสิบอย่าง ในทางศาสนาพุทธได้เคยสอนไว้ แต่ถ้าเราไม่สะดวกทำทั้งสิบอย่างในหนึ่งวัน เราทำแค่วันละสามอย่างไปก่อนเบื้องต้น พอชำนาญแล้วเราค่อยเพิ่มไปทีละระดับ อาจจะเป็นสี่อย่าง ห้าอย่าง แล้วเราจะรู้ว่าที่พูดมาไม่ได้พูดถึงราคาหรือว่าไม่ได้พูดถึงการใช้จ่ายเงิน แม้แต่สลึงเดียว เคยเล่าเรื่องนี้ให้กับคนคนหนึ่งฟังในเรื่องของการทำบุญสิบอย่างในศาสนา ในเวลาที่เข้าไปเจอปัญหาในชีวิต ผมก็ถือว่าวันนั้นผมได้ทำความดีไปแล้วหนึ่งอย่าง วันนี้เอามาเล่าให้ฟังเผื่อว่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการใช้แก้ปัญหา ที่สำคัญวิธีการเหล่านี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้น หากนำไปลองใช้แล้วเกิดประโยชน์หรือว่ามีประสบการณ์ยังไงก็เอามาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ